เสือจวบก็โดด โดดออกหน้าต่างทางหลังบ้าน
ครับ
ทีนี้มันมีตำรวจซุ่มอยู่ข้างล่างอยู่แล้วรออยู่
อ๋อ ครับ
ที่ว่าโดดไปทับตำรวจนั่นแหละ
อ๋อโดดลงไปแล้วทับตำรวจพอดี
ทับตำรวจชื่อ
ครับ
พันตำรวจโทฉลองหรืออะไรนั่นแหละคนหนึ่งชื่อฉลองนะแต่จำนามสกุลไม่ได้
หมอ ครับ
ที่โดดลงไปเนี่ยมันชักปืนแล้วโดดลงไป
อืม
พอตำรวจที่โดนทับยังไม่ทันจะหันมายิง เสือจุนมันก็ยิงก่อน ก็รอให้มันออกมา
ครับ
ช่วงบ่ายๆแล้วแหละมันก็ออกมาออกมาไกลหมู่แซ่เตียวนะ
อืม ครับ
เดินมาถึงเขาก็เดินข้ามฝั่งไปรอรถเมล์อีกฝั่งตำรวจก็สั่งให้ ให้ทิ้งอาวุธแล้วก็มอบตัว
อืม
เสือนึกก็ ซันโวใส่เลย